เรามาต่อกันที่ EP สอง กันเลยดีกว่าครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะครับที่เราเข้าหน้างานนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นการติดตั้งฝ้าเมทัลชีตลายไม้ของทางร้านเนาะ พี่ช่างก็จะอยู่กันเยอะเลย เพราะว่าแผ่นเราสั่งมาทียาวทีเดียวเลยนะครับ ก็ต้องใช้ช่างถึงสี่คนในการช่วยกันจับแผ่นยกแผ่นขึ้นเนาะ แล้วก็ยิงน็อตกัน ก็ต้องทำงานกันเป็นทีมเนาะ ไม่งั้นก็จะทำกันไม่ได้นะครับ ส่วนช่างไฟเราก็จะเดินสายรอไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายิงฝ้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเรายังไม่ได้เดินสายไฟ เราก็จะต้องมาเจาะหลายจุดเยอะแยะไปหมดเลย ก็จะทำให้โครงหลังคาเนี้ยมีสายไฟทำให้ดูไม่สวย แต่แดน อันนี้เนาะก็เป็นตอนที่เรายิงฝ้าเสร็จแล้วแล้วเราก็เจาะสายไฟออกมานี่ครับ สวยงามมากเลย เพียงแค่วันที่สี่เนาะงานของเราก็เกือบเสร็จแล้วครับ นี่ก็เสร็จไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ งานก็จะรวดเร็วว่องไวกันอย่างนี้นะครับ ของร้านธนวัฒน์การช่างนะครับ พอมาถึงวันที่ห้าเราก็จะเริ่มต่อท่อน้ำ พี วี ซี เนาะ เราจะต่อซ้ายกับขวาไว้เพื่อให้น้ำช่วยกันระบาย ส่วนท้องรางเราก็จะใช้ท้องรางที่ใหญ่พิเศษนะ แล้วก็ซ่อนเอาไว้ในโครง เนี่ยเราจะมองไม่เห็นรางน้ำกันเลย แต่ว่าท่อน้ำเนี่ยเรายังเห็นอยู่นะ พอใส่ท่อน้ำเสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย อันเนี้ยผลงาน ห้า วันนะครับ ก็จะได้ผลงานหลังคาไวนิลบวกฝ้าเมทัลชีตลายไม้สวยๆแบบนี้กันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองดูภาพรวมกันก่อนเนาะว่าหลังคาเนี่ยมันดูสวยหรูยังไงบ้างนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานสวยๆของร้านธนวัฒน์การช่างโดยช่างปองนะครับ งานหลังคาที่สวยเด่นขนาดนี้ครับ ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะครับ แต่ต้องใช้ช่างที่มีฝีมือ มีประสบการณ์นะครับ รวมถึงต้องออกแบบโครงสร้างที่ได้มาตรฐานด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะมีหลังคาสวยๆอย่างนี้ติดบ้านท่านไว้นะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ช่างปองนะครับ หรือแอดไลน์ไปที่ แอท ไซน์ ที ดับเบิลยู ศูนย์ เก้า นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาโชว์ผลงานหลังคาสวยๆโครงการไหนกันต่อฝากติดตามด้วยนะครับ